นะครับรถคันนี้เป็น Revo นะครับ Revo นะครับกับชุดไล่ข้างทางร้านนะครับ แล้วก็จะมีตอนนี้ใช้กล่องโหมดหนึ่งอยู่นะครับกล่องโหมดหนึ่ง เราวิ่งในโหมด power ครับผมแล้วก็จะมีรูปไฟกล่องโซล่าโชว์นะครับเราทำระบบน้ำมันแล้วก็ไฟเครื่องยนต์โชว์เกี่ยวกับย่านอากาศนะครับเพราะรถคันนี้ทำเพิ่งเสร็จนะครับยังไม่ได้จูนเก็บ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่า จะวิ่งประมาณไหนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวดูรถแล้วออกได้เลยนะครับ เกียร์6นะครับเกียร์6 200แล้วครับพอครับพอครับ200แล้วครับ